ข้อปฏิบัติตัวก่อนดูดไขมันนะครับก็อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะเราอาจจะต้องดูสัดส่วนของเราก่อนนะฮะแล้วก็ดูว่าสัดส่วนของเราที่เรากังวลจริงๆคือจุดไหนแล้วก็จริงๆถ้าให้ดีมี reference ก่อนจะดีมากหมายความว่าโอเคเรามีหุ่นในใจก่อนว่าโอเคลักษณะประมาณมันเนี้ยเป็นสิ่งเป็นหุ่นที่เราชื่นชอบเพื่อที่เราจะสามารถคุยกับทางคุณหมอได้ถูกนะฮะอ่าแล้วก็ข้อที่สองคือมาปรึกษากับคุณหมออ่าเพื่อวางแผนกันว่าแบบเนี้ยมันทำได้จริงไหมทำได้ลักษณะประมาณไหนมากสุดคือขนาดไหนเพื่อปรับความคาดหวังให้ตรงกันก่อนเรื่องของสุขภาพละอ่าแน่นอนก็จะต้องมีการการเจาะเลือดนะฮะซึ่งเจาะเลือดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้ยิ่งอายุเยอะมากขึ้นก็อาจจะต้องมีการตรวจเลือดหรือว่าตรวจเอ็กซเรย์หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมอ่ะยังไงก็ตามต้องงด เจ็ดถึงสิบสี่ วันขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารเสริมนะครับแล้วก็เรื่องของบุหรี่แอลกอฮอล์นะฮะไอ้ตรงเนี้ยควรจะงดหรือลดนะครับให้มากที่สุดนะฮะโดยปกติแล้วก็ สิบสี่ วันนะครับแล้วก็พอสุดท้ายมาก่อนวันทำจริงอ่าแน่นอนก็จะมีการปฏิบัติตัวหลายอย่างนะฮะถ้าเป็นเคสวางยาสลบหรือว่าเคสที่ยาชาอย่างไรก็ตามนะฮะ พวกเล็บพวกนี้จะต้องมีการถอดออกนะครับอ่าอย่างน้อยยังไงก็ตามเพราะว่าเวลาตอนทำการดูดไขมันนะครับหรือว่าทำการผ่าตัดอะไรก็ตามนะฮะจะมีการตรวจตรวจออกซิเจนมีเขาจะมีตัวหนีบนิ้วนะอ่าซึ่งหนีบนิ้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่เป็นพวกยิ่งเล็บเจลอะไรเงี้ยอ่าก็จะตรวจวัดไม่ได้หรือว่าตรวจค่อนข้างยากนะครับโอเคแล้วก็วันเช้าวันทำอ่ะถ้าเป็นวางยาสลบเราต้องมีการงดอาหารงดข้าวงดน้ำนะฮะแปดชั่วโมงขึ้นไปนะฮะสำหรับเคสยาชานะฮะก็แนะนำให้งดอย่างน้อยสามชั่วโมงนะฮะแล้วก็งดพวกชากาแฟพวกนมนะครับอาจจะต้องลดอาหารประเภทพวกนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำการผ่าตัดหรือว่าทำการดูดไขมันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อปฎิบัติตัวก่อนดูดไขมันครับ